มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่เสียดอกไม่ต้องค้ำ กดไปใช้ได้เลย สามหมื่นห้าพัน บาท รีบด่วนเลยค่ะ ไม่เสียดอกนะคะ กดเงินไปใช้ได้เลยคนละ สามหมื่นห้าพัน บาท เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างพูดถึงกันเป็นจำนวนมากนะคะ สำหรับบัตรกดเงินสดออมสิน เงินเดือน เจ็ดพัน ทางธนาคารออมสินนะคะ ได้กำหนดคุณสมบัติของผู้ที่กู้ยืมเงิน ถือบัตรก็คือมีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปี อายุงานมากกว่า หนึ่ง ปีสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำและไม่เกิน หกสิบห้า ปีนะคะ สำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระและก็เจ้าของกิจการที่ทำมากว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป โดยมีรายได้ขั้นต่ำที่ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนนะคะ ตั้งวงเงินของบัตรกดเงินสดวงเงินนะคะ ให้ยืมเงินเป็นเงินสดออมสิน จะให้วงเงินสูงสุด ห้า เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือน หก เดือนขึ้นไปนะคะ ต้องเตรียมใช้สำหรับกู้ยืมเงินสินเชื่อนี้ เอกสารที่ใช้ในการสมัครบัตรกดเงินสดออมสินนะคะ สำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำต้องเตรียมไว้กู้ยืมเงินที่ต้องใช้จะมีประกอบไปด้วย หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนหรือว่าสำเนาบัตรข้าราชการของผู้กู้ยืมเงินค่ะ สอง สำเนาทะเบียนบ้านต้นฉบับหรือว่าสำเนาสลิปเงินเดือนหรือว่าต้นฉบับสำเนาหนังสือรับรองเงินเดือน statement หรือว่าสำเนาบัญชีเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือนค่ะ สาม หน้าสมุดบัญชีของผู้ยืมเงินที่ระบุชื่อแล้วก็เลขที่บัญชีนะคะ สำหรับอาชีพอิสระหรือว่าเจ้าของกิจการที่ต้องเตรียมไว้กู้ยืมเงินก็ต้องใช้จะมี หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง เอกสารแสดงการดำเนินธุรกิจมาแล้วขั้นต่ำหนึ่งปี สาม ต้นฉบับหรือว่าสำเนาเอกสารแสดงรายได้ย้อนหลัง หก เดือน หรือว่าเอกสารแสดงการเสียภาษีเงินได้ หรือว่าเอกสารอื่นๆนะคะ สี่ statement หรือว่าสำเนาบัญชีธนาคารในนามผู้สมัครย้อนหลัง หก เดือน พร้อมหน้าสมุดบัญชีที่ระบุชื่อและก็เลขที่บัญชีค่ะ หลายคนอยากจะทราบว่าทำการกู้ยืมแล้ว แล้วบัตรกดเงินออมสินจะกี่วันอนุมัตินะคะ จากการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตพบว่าบัตรกดเงินสดออมสินใช้เวลาอนุมัติเฉลี่ยประมาณ หนึ่ง เดือนขึ้นไป หรือถ้ามีการตรวจที่เร็วอาจจะอนุมัติที่เร็วกว่านั้นค่ะ ขอขอบคุณธนาคารออมสินและขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ